งานช่างสิบหมู่ นับเป็นงานช่างที่สะท้อนความเป็นไทยแบบจารีตได้เป็นอย่างดี มีทั้งความละเอียด ปราณีต และเอกลักษณ์ โดดเด่น สะท้อนวัฒนธรรมไทยที่สั่งสมมานานหลายศตวรรษ การปั้น หล่อ พระพุทธรูป แบบไทยประเพณี เป็นงานพุทธศิลป์ที่ทรงคุณค่า เป็นส่วนหนึ่งที่จรรโลงพระพุทธศาสนา สะท้อนถึงภูมิปัญญาที่ต้องอาศัยช่างที่มีความชำนาญ มีใจรักในการสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์และศรัทธาของพุทธศาสนิกชน งานปั้น หล่อ พระพุทธรูป สกุลช่างทวี เป็นที่เลื่องลือและได้รับการยอมรับในเอกลักษณ์ความสมมาตรที่หากใครได้พบเห็นจะรับรู้ได้ทันทีว่านี่คือผลงานจากสกุลช่างทวี ที่สืบทอดกันมาจากจ่าสิบเอกทวี บูรณเขต ครูศิลป์ ผู้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เป็นศิลปาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งศิลปาจารย์คือ บุคคลผู้อนุรักษ์และสืบสานต่อยอดมรดกภูมิปัญญา เป็นครูผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ อันเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ หมายรวมถึง ครูศิลป์ ครูช่าง ครูภูมิปัญญาศิลป์ ปราชญ์ท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในการถ่ายทอด และมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ทั้งยังเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มุ่งมั่นถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทย ให้กับนักเรียน นักศึกษา เยาวชน ชุมชน และประชาชนคนไทย ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมและแบบแผนประเพณีไทย อันเป็นเอกลักษณ์ในศาสตร์และศิลป์ของภูมิปัญญาแขนงนั้นๆ ก่อให้เกิดการอนุรักษ์คุณค่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ให้ต่อยอดถึงรุ่นหลังอย่างยั่งยืนสืบไป
พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมากที่สุดเป็นพระที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกบ้านของเราเองด้วย แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ มีคนเคารพนับถืออยู่ทั่วไปครับ ทั่วทั้งประเทศเรา ประเทศไทยเราแล้วก็ คนต่างชาติด้วยครับพยายามทำให้ สวยงาม ให้เรียบร้อยให้สมบูรณ์แบบ มากๆครับ
จ่าสิบเอกทวี บูรณเขต เกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2475 เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกโดยกำเนิด ได้รับการถ่ายทอดวิชาการปั้นจากบิดา ซึ่งมีอาชีพเป็นครูสอนศิลปะ ต่อมาเข้ารับราชการในตำแหน่งช่างเขียน ฝ่ายยุทธโยธา กองทัพภาคที่ 3 จังหวัดพิษณุโลก ในขณะรับราชการได้ถูกหล่อหลอมวิชาประติมากรรมจากสุดยอดประติมากรชั้นครูมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ศิลป์ พีรศรี อาจารย์เขียน ยิ้มสิริ อาจารย์สนั่น ศิลากร อาจารย์พิมาน มูลประมุข และอาจารย์เปลือง แสงเถลิง ในปี 2521 จ่าสิบเอกทวี บูรณเขต ลาออกจากราชการด้วยความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม พร้อมด้วยพรสวรรค์และพรแสวง ได้สร้างสรรค์ประติมากรรม พระพุทธชินราชจำลอง ที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามเหมือนองค์จริงมากที่สุด จนได้รับการยกย่องให้เป็นเพชรน้ำเอกแห่งวงการช่างศิลป์ เป็นนักคิดผู้มาก่อนกาลเวลา ในการคิดค้นความสมมาตรของการปั้นหล่อพระพุทธรูป เป็นความประณีตศิลป์ที่เป็นต้นแบบและส่งต่อสืบทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน จนเป็นเอกลักษณ์สมมาตรที่ใครได้พบเห็นต่างบอกได้เลยทันทีว่า นี่แหละคือพระพุทธรูปที่มาจากสกุลช่างจ่าทวี
คุณพ่อผมเนี่ยเป็นช่าง ชื่อว่าครูทิวเป็นช่างในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีคนรู้จักเยอะแยะ แล้วก็เราก็สืบทอด ความรู้มาค่อยๆปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับทำให้ใกล้เคียงกับองค์จริงให้มากมากใกล้เคียงองค์จริงมากเท่าไหร่ก็ตาม คนก็ยิ่งชอบเลื่อมใสมากขึ้นด้วยนะครับก็ให้ลูกทำต่อเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกกี่วันกี่เดือนเนาะ <laughs>
สวัสดีครับผมธรรมสถิตบูรณเขตนะครับก็ชื่อเล่นชื่อไก่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่าไก่จ่าทวีก็เป็นบุตรชายของจ่าสิบเอกทวีบูรณเขตปัจจุบันก็เป็นผู้สืบสานงานศิลปะต่อจากคุณพ่อนะครับการสร้างงานของเราเนี่ยเราสร้างงานตั้งแต่อดีตมานะฮะตั้งแต่คุณพ่อยังหนุ่มๆอยู่หลังจากนั้นเราก็เจริญเติบโตพร้อมกับผลงานทางศิลปะของคุณพ่อตลอดเวลาหลังจากเรียนจบมาก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนก็ต้องมาช่วยคุณพ่อในการ สร้างงานสืบสานงานศิลปะเป็นลูกมือนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อันนี้ไม่เหมือนของใครในประเทศไทยนะครับ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้เราควรที่จะสืบสานอนุรักษ์ แล้วก็พัฒนางานต่อยอดจากของคุณพ่อต่อไปให้ชิ้นงานของเราเนี่ยมันเป็นชิ้นงานที่ ผ่านการยอมรับในระดับประเทศนะครับโดยเฉพาะการสร้างงานพระพุทธชินราชเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่ายังไม่มีใครทำได้ดีเท่ากับพวกเราทำ ครับ
จ่าสิบเอกทวี บูรณเขต ไม่เพียงแต่สร้างพระพุทธศิลป์ แต่ยังผสมผสานเทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์ให้พระพุทธชินราชออกมาสวยงามที่สุดอีกด้วย นอกจากผลงานพระพุทธชินราชจำลองแล้ว ยังเป็นผู้มีความรู้ความสามารถทางด้านช่างศิลป์หลายสาขา เช่น วาดรูป เขียนแบบ แกะไม้ และหล่อโลหะ จนทำให้มีชื่อเสียง และได้รับการยกย่อง จากคนทั้งในวงการเดียวกันทั่วประเทศ ผลงานที่สำคัญอย่างเช่น รูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประดิษฐานอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลักศิลาจารึก พระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขนาดเท่าครึ่งของคนจริง ประดิษฐานอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวร และผลงานต่างๆอีกมากมาย ล้วนเป็นมรดกทางด้านงานศิลป์ที่มีคุณค่าทั้งสิ้น และจ่าสิบเอกทวี บูรณเขต ได้ก่อตั้งโรงหล่อบูรณไทย ที่ไม่ใช่แค่สถานที่ประกอบสัมมาอาชีพ แต่ยังเป็นโรงเรียนที่ถ่ายทอดวิชาการปั้น หล่อให้กับชาวบ้านและผู้สนใจเป็นจำนวนมาก จนลูกศิษย์หลายต่อหลายรุ่นได้นำไปประกอบอาชีพหล่อเลี้ยงตนเองและครอบครัว
เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในปัจจุบันนี้พระของจ่าทวีเนี่ยเป็นพระพุทธชินราชที่มีความงดงามเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ มีความนิยมสูงมาก ราคาของพระเหล่านี้ได้ขึ้นมาอย่างมากมาย งานของจ่าทวีเนี่ยจะเป็นงานที่จัดองค์ประกอบขององค์พระได้ดีมากๆนะครับ อย่างเช่นลักษณะของการตั้งตรงนะฮะหน้าเนี่ยจะคว่ำมาด้านหน้าเล็กน้อย เพราะว่าการสร้างงานพระของจ่าทวีเนี่ยเขาจะสร้างงานจาก พื้นสู่ที่สูงนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ant eye view นะฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ท่านก็ได้รับการ ฝึกแล้วก็ สั่งสอนมาจากศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี บิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่ของประเทศไทยเราเนี่ยฮะเพราะท่านได้มีโอกาสไปร่ำเรียนมานะครับ
ด้วยจิตวิญญาณแห่งการเป็นครูผู้ให้ไม่เคยหวงความรู้แก่เยาวชน แต่สุดแสนจะหวงแหนงานศิลปะไทยไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา จึงได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี ด้วยเจตจำนงในการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมพื้นบ้าน ให้เป็นแหล่งรวบรวมและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของพิษณุโลก รวมถึงภาคเหนือตอนล่าง และยังมีหอศิลปาจารย์จ่าสิบเอก ดร.ทวี บูรณเขต ซึ่งภายในได้มีการจัดแสดงนิทรรศการ ความเป็นมา ประวัติของจ่าสิบเอก ดร.ทวี บูรณเขต และการแสดงพระพุทธชินราชจำลองรุ่นต่างๆ ที่ผ่านการหล่อหลอมของฝีมือจ่าสิบเอก ดร.ทวี บูรณเขต มาตลอดกว่า 50 ปี เป็นมรดกภูมิปัญญาที่ทำให้นักเรียน นักศึกษา เยาวชน ประชาชนและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เข้ามาศึกษา เป็นอีกหนึ่งพลังขับเคลื่อน ซอฟต์พาวเวอร์ ในมิติทางด้านงานวัฒนธรรม ให้ทั่วโลกได้ประจักษ์และสร้างรายได้ให้ประเทศอย่างมากมาย
ในปัจจุบันเรามีโรงหล่อพระพุทธรูปถึง 12 โรงในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยเฉพาะการ สร้างงานพระพุทธชินราชเนี่ย ได้รับการยกย่องว่าเป็นงานพระพุทธการปั้นพระพุทธชินราชที่ดีที่สุดในประเทศไทย โดยช่างที่ผ่านการฝึกเรียนรู้จากจ่าทวีทั้งสิ้นนะครับ มีการสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพพุทธศิลป์ให้กับจังหวัดพิษณุโลกอย่างมากมายและมหาศาลนะ
นอกจากนี้จ่าสิบเอก ดร.ทวี บูรณเขต ยังเป็นผู้อุทิศตน ในการช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนทางการศึกษาแก่เด็กยากไร้และด้อยโอกาส ขยายไปสู่การก่อตั้งมูลนิธิจ่าสิบเอกทวีพิมพ์ บูรณเขต เพื่อช่วยเหลือการศึกษาของเยาวชน นี่คือศิลปาจารย์ บุคคล ผู้อนุรักษ์และสืบสานต่อยอดมรดกภูมิปัญญา เป็นครูผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ อันเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ที่มีนามว่า จ่าสิบเอกทวี บูรณเขตต์
ปัจจุบันก็มีโรงหล่อพระบูรณะไทยนะฮะปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นบ้านจ่าทวี แหล่งนี้ก็คือแหล่งเรียนรู้แหล่งหนึ่งที่สร้างสรรค์งานพระพุทธชินราชนะครับ ส่วนที่2ก็คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี ตรงนี้ก็เป็นของจ่าทวีเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะประกอบด้วยหอศิลปาจารย์ที่รวบรวมประวัติผลงานของบุคคลสำคัญของจังหวัดหรือของประเทศก็คือจ่าสิบเอกทวีบูรณเขตไว้อย่างมากมายนะครับ ทั้งสองที่นี้อยากจะให้กับท่านผู้ชมมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวแวะมาชมนะครับ เป็นสถานที่ที่ รับรองได้ว่าทุกท่านมาแล้วเนี่ยจะเกิดความพึงพอใจแล้วจะเห็นผลงานอะไรดีๆของจังหวัดพิษณุโลกและของสกุลช่างพิษณุโลกจ่าทวีครับ
ก็ขอเชิญ ท่านผู้สนใจมาชมได้นะครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี จังหวัดพิษณุโลก ยินดีต้อนรับเชิญมาชมกันมากๆครับ และก็ช่วยกันเผยแพร่ความรู้ในเรื่องวัฒนธรรมไทย ต่อไป ด้วยครับ